ามเพื่อนๆก่อนให้สลามเพื่อนๆก่อน
อะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
อ่าทุกคนเดี๋ยวฟังเช็คนะครับ เดี๋ยวเขาจะอธิบายเกี่ยวกับเรื่องของอาอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมเชิญครับ
เขียนก่อนเลยครู อ่าโออ่าเขียนก็รู้เลย ตัวแรก ตัวแรกอลิฟกับรีน
อือฮึ
อลิฟกับรีนอลิฟกับรีนส่วนมากคนมักจะออกเป็นอลิฟ
อืม
อาอูซุบิลละมันผิดมันต้องอ่านว่าอาอูตัวอลิฟอยู่ส่วนกลางของลำคอ ออกเสียง ให้มันอยู่ส่วนกลางครูมันจะแน่นก็ไม่แน่นจะหลวมก็ไม่หลวม มันเป็นอักษรกลางอ่า อ่า ถ้าใครอยากรู้ ถ้าใครอยากรู้เอาแมวที่ไม่รู้จักหน้ากันมาสองตัวแล้วก็มาใกล้ๆกันแล้วก็ฟังเสียง แต่อย่าเอามือแหย่เข้าไปในแมวนะครู เดี๋ยวมันกัด
ครับ อือฮึ ก็คือท่านเชคยูนุสบอกว่าให้ระวังสองตัวอักษรนั่นก็คือตัวอักษรฮัมซะห์นะครับ กับตัวอักษรอีนอัลอานูที่เราจะต้องออกเสียงให้ไม่เหมือนกัน อะอูอะอูอักษรฮัมซะห์อยู่ส่วนลึกของลำคออักษรอีนอยู่ส่วนกลางของลำคอนะครับนะส่วนตัวซานล่ะครับท่านเชคครับ
ว่าซาล
ครับ
ซาลมักส่วนมากมักจะออกเสียงเป็นตัวไซอาอูซุบิลอาอูซุบิลมันต้องอ่าน
ครับท่าน ที่ถูกต้องยังไงครับท่าน
เอาลิ้นเอาลิ้นมาดุนดุนเอาลิ้นมาดุนดุนด้านหน้าฟันไม่ใช่อย่างนี้ถูกอย่างนี้
อ่า <laughs> อ่าคือปลายลิ้นใช่ไหมครับปลายลิ้นมาแตะที่ไรฟันบน
ครับ
อ่าปลายลิ้นมาแตะที่ไรฟันบนแล้วก็อักษรนี้พ่นลมไหมครับท่าน
ไม่พ่นครับ
ไม่พ่นนะไม่พ่นถ้าพ่นปุ๊บจะกลายเป็นตัวอะไรทันทีเลย
ว่า ซีนครับ
บางทีอาจจะเป็นตัวซีนก็ได้บางทีอาจจะเป็นตัวซาก็ได้เพราะว่าตัวซากับตัวซานฐานเกิดอยู่ที่เดียวกันในปลายลิ้นจรดที่ไรฟัน มาชาอัลลอฮ์
แล้วก็มี อย่างหนึ่งด้วยครู
อะไรครับ
ถ้า มันแตะเสียงผึ้งนิดนึงนะครับเสียงผึ้งแต่มันไม่นับว่าเป็นสตินะครูแตะเสียง
อ๋อ
ใช้ตัวใช้
นิดหน่อยนิดหน่อยแต่ว่าไม่ไม่เยอะจนเกินไปนะคืออย่าให้เยอะจนเกินไปนะครับมาชาอัลลอฮ์ขอขอบคุณท่านเชคยูนุสมากๆครับขอบคุณครับ
น้อง
มาชาอัลลอฮ์มาชาอัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลละห์